ฟีนิพรีเมียมคาฟีนิ่งเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
ทุกวันจันทร์และอังคารนะครับผมสองทุ่มครึ่ง
เอามาเหรอ อ้าว
นะครับมานะครับและตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะครับต้อนรับเลยทีมนักแสดงยังไงเนี่ยฮะคุณ
ไม่แนะนำตัวทำไมอ่ะพี่อ๊อฟสวัสดีครับ
ตอนนี้ทุกคนงงนะครับสรุป
โอ้ยนี่
นักแสดงจะนั่งได้หรือนั่งไม่ได้จ๊ะหรือยังไงจ๊ะ
เอาสรุปยังไง
โอเค ยืนไปเลยครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงฟ้าพยับครับ
นั่งแล้วไม่ยืนไม่
นะฮะมาเลยนะฮะเรามีผู้กำกับด้วยยืนเลยยืนตรงนี้ยืนถ่ายภาพก่อนถ่ายภาพก่อนอย่าดื้ออย่าซนอย่าดื้ออย่าซนครั้งแรกนะครับ
พี่เข้มอย่า ดีๆ
ให้ทุกท่านถ่ายภาพรวมก่อนได้เลยนะฮะโอเคอนิสานูราคา
อันนี้สานุตา
ไทยซุปเปอร์โมเดลของเรานะฮะ โอเคเดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับมองกล้องกลางก่อนได้เลยนะฮะ ละครฟ้าพยับนะครับออกอากาศมา2ตอนแล้วนะครับทางช่อง 7 HD กด 35 ได้เลยนะครับและดูย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน True Vision Now นั่นเองนะฮะอยากจะบอกว่าเรื่องนี้โอ้โห แอคชั่นถึงใจนะฮะเป็นลีลาบูที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะว่ามีเรื่องใส่เวทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยว้าวคนเล่นของแจ๊กกะลีนชอบมากปกติแจ๊กกะลีนเล่นของตลอดเวลานะฮะ
กล้องไหนก่อน กล้องหลักก่อนนะ
ละครเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันคุณแม่เดี๋ยววันนี้มาหาคำตอบว่าฟ้าพยับคืออะไรนะฮะถามพี่อ๊อฟ-ชนะพลได้เลยพี่อ๊อฟรู้ว่าฟ้าพยับคืออะไรนะฮะ
กล้องนี้ก่อน ต่อกล้องนี้นะครับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
นะฮะ ทางช่อง 7 HD ของเรานะครับผมปกติเรา on air สองทุ่มครึ่งแต่ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับเราจะขยับเวลาออกอากาศเป็น
นั่นเลยนะครับฟ้าพยับ
สองทุ่มสี่สิบ นะฮะ
สองทุ่มสี่สิบแล้วนะ
ขอมองกล้องนี้อีกทีนะครับ พร้อมครับ
กล้องหลักนะกล้องหลัก
1 2 3ถอยร่มนะครับ 1 2 3
นะฮะ โอเคทุกท่านมองกล้องกลางกันได้เลยนะครับ มาเลยนะครับ ถ้าพี่ๆเก็บภาพพร้อมแล้วนะครับผมให้สัญญาณนิวได้นะ โอเคขอบคุณคุณแจ็คกะลีนด้วยนะครับ นี่คือความเดือดล่าสุดจากช่อง 7 HD ของเรานะครับ
ได้ไหมได้แล้วเนี่ยเนาะ
มองกล้องกลางเลยนะฮะ วันนี้วางแผนกันจะ ซื้ออะไรก๋วยเตี๋ยวหน้าช่องแล้วนะฮะโอเคอ่ะเดี๋ยวเชิญทุกท่านนั่งที่ก่อนได้เลยครับผมเชิญครับ และตอนนี้อ่ะทุกคนถามว่านั่งตรงไหนจ๊ะ เอาใจเย็นๆเรางานกันเองอยู่แล้วพักนี้เดี๋ยวให้พี่ๆขยับนิดนึงนะครับคุณตาขยับนิดนึงน้องเลยนะครับต้อนรับพี่อ๊อฟ-ชนะพลเข้ม-หัสวีร์และเหม่เหม-ธัญญวีร์ครั มาเลยเชิญครับ นี่แหละ อ่ะคุณผู้ชมเลือกนะใครจะธรรมะใครจะอาธรรม แล้วอย่าอ่านมาเลทมากงานเริ่มแล้วเอาโทษครับ
ออกสื่อได้ด้วย
ออกสื่อไปเลย
โอ้โห
นะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับอีกหนึ่งรอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สรุปใครธรรมะใครอาธรรมคะเนี่ย
สวัสดีครับพี่เข้ม
ใครทำมาใครจะทำ
ไม่บอก
มีแต่โดนกระทำ
โอ้โหเฉลยกันเองแล้วกันนะให้เล่ากันเองแล้วกัน
ครับ
อ่ะให้แต่ละท่านพูดถึง
ครับเดี๋ยวพี่เข้มล็อกผมไว้ทำไมเนี่ยเดี๋ยว
เขินนะครับเขินกล้อง
กล้องเยอะเหรอ
กล้องเยอะ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
โอ้
ครับอ่ะเดี๋ยวให้แต่ละท่านพูดถึง character ของตัวเองในละครเรื่องนี้กันหน่อยครับผมเริ่มจากพี่ออฟก่อนเลยครับ
ครับผมรับบทเป็นแสวงครับเป็นผู้จัดการหมวดสินยานะครับตัวแสวงนี่ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ เดาใจยากมากนะครับแต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอำนาจแล้วก็ทุกอย่างจะต้องตรงไปตามที่เขากำหนดทุกอย่าง
ครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นคนตัดใจแล้วคือต้องทำให้ได้
และอีกหนึ่งบทบาทก็คือเสือ
ทองครับ
โหร้ายกาจมาก
เสือทองนี่เน้นปฏิบัติเน้นทำ
เน้นปฏิบัติ
ใช่
มันยังไงครับพี่อย่าพูดเสี่ยง
คือ ตัวเสือทองเขามีภารกิจครับเขาจะไม่พูดเยอะ เขาก็เวลาเขาออกล่าหรือออกปล้นเขาก็จะเน้นทำ
เวลาสั่งการมีขมังเวทอะไรก็คือจับเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วก็ EP แรกเจอกับ
โทษนะครับโทษนะพี่ออมนะเข้มทำไรอ่ะ เข้มทำไรอ่ะ อุ๊ย
กินกระเทียมที่ไหน
เข้ามาบทเลย
เพิ่งกินกระเทียมเจียว
อ๋อเหรอ
เข้ามาบทเลย
แล้วหายใจแล้วมันมีกลิ่นก็เลย
อันนี้ออกไม่ได้นะครับอันนี้ออกไม่ได้
โอ้
ไม่ออนเลยจ้า
โอ้
ไม่
ขอโทษขอโทษ
เขากำลังโปรโมทละครอยู่เพราะถ้าใครย้อนกลับไปดู EP 1 EP 2อ่ะพระเอกนางเอกจะทะเลาะกันเรื่องกินปากเรื่องกับกินไอ้นี่
ของเขามีของเขา
มีกะปิมีกะปิ
อ๋อเขาจะ relate กับละคร
เอออ๋อ
ใช่ป่ะไม่รู้นะเอา
โอ้โหได้สปอนเซอร์โอ้โห
เอาด้วยเหรอ
ไปเรื่อยละ
เอาแล้วสปอนเซอร์เข้าแล้ว
อันนี้กินพร้อมกัน กินพร้อมกัน
เข้มสาวบอกว่าอยากสุดด้วย ไม่ต้องเนาะ
ทำไมพี่
โอเคอ่ะขออนุญาตต่อครับพี่
ครับ ก็คือ เสือทองก็ออกมาปฏิบัติการภารกิจแรกก็คือปล้น
คนเลย
ก็ มีเข้มเข้ามาร่วมด้วยเป็นแบบมาเจอกันเป็นพี่ชายนะครับเป็นเสือ
ธงชัยคือเสือเพชรครับ
เพชรครับ
เสือเพชรครับ
เสือที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับในกลุ่มเสือนะก็ในเหตุการณ์นั้นนะครับที่เขาจะต้องออกปล้น
โอเคได้อ่ะพี่ขออนุญาตข้ามไปหาพี่เข้มก่อนนะพี่เมย์นะอ่ะพี่เข้ม
ครับ
สำหรับเรื่องนี้ character เป็นยังไงครับ
เล่นเป็น4 character ได้มั้ง
โอ้สิ่งเลยเหรอเล่นจริง
4 character เพราะว่าเสือเพชรเป็นตำรวจปลอมตัวมาอยู่ในชุมโจร
อ่ะ
ในเวอร์ชั่นของความเป็นตำรวจของพี่ธงชัยเนี่ยก็จะมีความแบบมุ่งมานะมุทะลุก็จะมีคนรู้แค่คนเดียวคือพี่เอ็กซ์
ครับ
คือพี่เล่นเป็นใครนะ
อาหาร
เสือหารจะมีคนเดียวที่รู้แล้วพอมาอยู่ในชุมเสือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ไม่ฆ่าคนแต่จะเป็นการปล้นแบบด้วยวิสัยทัศน์ ที่ดีพอเขามาเป็นเสือเพชรเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดการแบบการตายที่ไม่มีที่มาที่ไปแล้วแบบเป็นการตายที่
FC แสวง
ไม่โดดนะไม่โดดนะครับไม่โดดนะครับ
เหม่เหม่ไม่ห้ามเขามั้งอ่ะพี่
เล่นกับผมนะ
เอาเล่นด้วยกัน
คนละกระบอกฮะ ผมก็บอกเมเมก็บอกฮะ
ไม่มีใครห้ามใคร
วิ่ง ใช่วิ่งไล่ยิงกัน
โอ้โห
ปะเพียวปะเพียวปะเพียว
สาวเนี่ย
ขอเสริมอีกอย่างหนึ่งได้ป่ะคะ
ได้จ้ะ
ทุกอย่างที่เขาพูดมานะคะตอนนั้นอุณหภูมิ 40 องศา
เอา
คือจำขึ้นใจจนแบบวันนั้นต้องอัดคอนเทนต์อะลง
อ่ะ
TikTok ว่าแบบเฮ้ยมันร้อนมากแบบจนหนูอะไม่มีแรงจะเดินอยู่แล้วแต่ว่าพระเอกยืนสาดน้ำ
ครับ
ใช่ใช่
ว้า
คอนเสิร์ต
ใช่ใช่
แบบว่าร้องเพลงทั้งวันนางเอกก็คือ enjoy <laughs> เราไม่ใช่แค่พระเอกนางเอกนะทีมงานทุกคนแม้กระทั่งช่างภาพช่างกล้องอะ
ครับ ครับ
สาดน้ำด้วยหนูแบบโอ้โห 40 องศาแบบตั้งแต่6 โมงเช้าถึง4 ทุ่มทุกคน energy ล้นมากจนหนูแบบ เพิ่ง
คือ
เห็นแล้วก็แบบตื่นตาตื่นใจมาก
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกองถ่ายที่ไม่อยากให้ปิดกล้องเลย มันเปลืองดี
มันเปลืองดี
ใช่
มันเปลืองงบดีนะครับซึ่งจะมีภาค2เลยไหมฮะพี่ๆทุกคนดูอยากทำงานมาก
ใช่
ต้องให้ช่อง
ภาคสอง
แล้ว
มีเดีย
ทุกคนพร้อมใจกันมองขึ้นไปข้างบนอย่างนี้
ให้มีเดียเขาอนุมัติมา
เพราะออฟฟิศมีเดีย สตูดิโออยู่ด้านบนนะฮะ
เฮ้ยแฟนคลับพี่เอาสุดหล่อ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่
ไม่โดดนะไม่โดดนะครับ
เฮ้ยอันนั้นคือแฟนคลับแสวงเหรอ
แต่
แสวง
อ๋อ
โอ้ นี่ไงหล่อด้วยตลกด้วยเอาแหละนี่คือเล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนเดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะจะให้พี่ๆเนี่ยได้สัมภาษณ์ทุกคนอย่างเต็มที่แน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่ออฟเมเมและเข้มครับเป็นตัวแทนฝากละครเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องฟ้าพยับนะครับ on air ทุกวันจันทร์อังคารนะครับเรื่องเวลาเดี๋ยวอัปเดตทีนึงเนาะ
20:40 ครับ
20:40 นะครับทางช่อง
ครับ
7HD นะครับก็อยากจะให้ทุกคนได้มารับชมนะครับแล้วก็มาสนุกไปกับพวกเรานะครับชาวฟ้าพยับนะครับทุกวันจันทร์อังคารนะครับผมเปิดช่อง 7HD ไว้รอพวกเราได้เลยครับ
เมเมครับ
ไม่เลยไม่เหม็นไม่เหม็น
ทำไมอ่ะไม่นี้พูดปุ๊บจะเหนื่อยเหรอ อ๋อเอาเลย
ค่ะก็ฝากละครฟ้าพยับด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
เย้ออร่านางเอกที่พูดน้อยต่อยหนักจบเลยเหรอหนู
จบแล้วแค่นี้พี่เข้มพูดหมดแล้ว
อ๋อโอเคนะพระเอกพูดยาว
ครับผมก็ฝากละครฟ้าพยับด้วยครับตอนนี้ละครกำลังสนุกครับแล้วก็เป็นการพลิก character อีกครั้งหนึ่งของผมนะฮะก็ทุกนักแสดงทุกตัวละครมีความตั้งใจที่จะสื่อให้กับทุกคนได้รู้ว่าละครเรื่องนี้เป็นยังไงก็อยากให้ติดตามชม นะครับฟ้าพยับครับ
เย้ขอเสียงปรบมือด้วยครับ เดี๋ยวเชิญ